เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ครับก็อยู่ช่อง BenLo กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนชื่อช่องจากช่อง ดาร์กไนท์แซดนะครับผมนะก็จะมาเปลี่ยนเป็นช่อง BenLo นะครับผมนะครับผมนะ และก็เผื่อใครจำไม่ได้นะผมก็กรุณาดูคลิปนี้หน่อยครับเผื่อจำผมได้นะครับผมนะ หลังจากที่ห่างหายเป็นระยะเวลาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับผมนะ ผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังสักหน่อยหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกมเจ้าเก่า เวลาเดิมก็เกม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะ ก็นะครับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวละครที่ทางบันไดเขาได้เอ่อ buff ให้มันเก่งขึ้นนะผมนะ แล้วก็ผมก็รอบันได buff หรือหลายๆคนเนี่ยรอให้ buff ตัวละครเนี่ยให้เก่งขึ้นนั่นเองครับผมนะ ก็เป็นด้านของตัวละคร เป็นด้านตัวละครเอ่อชาลอต คาตาคุรินะครับหรือคาตาคุริสีแดงนะผมนะ ตัวละครนี้นะครับก็ได้รับการ buff ให้เก่งขึ้นหรือทำให้มันโหดขึ้นนั่นเองครับผมนะ ก่อนที่มันจะโดน buff เนี่ยหรือว่าก่อนที่แบบยังไม่แบบ buff นะคือตัวมันค่อนข้างจะ บางมากเลยพอสมควรนะครับแต่ว่า ข้อดีของตัวมันเนี่ยคือผมว่าตรงที่ skill มันค่อนข้างจะแรงมากนะครับแต่มันติดตรงที่ว่าตัวมันเนี่ย เอ่อโดนแบบ พวกแชงหรือสีแบบ สีแพ้ทางอย่างแชงคูดอะไรพวกสีน้ำเงินเนี่ย สาดมาหรือ skill มาตัวมันก็ตายแล้วผมนะถ้าไม่ยัด เหรียญที่แบบป้องกันแบบเยอะๆนะผมนะ เรามาดูทางด้าน skill กันหน่อยนะครับว่า buff อะไรกันมั่งนะครับผม skill เขาก็ buff ให้ มันกว้างขึ้นเฉยๆแค่นั้นเองนะครับผมนะ เรามาดูคุณสมบัติของคาตาคุริสีแดงกันหน่อยครับว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะผมนะ จากตอนแรกนะครับคือย่นเวลา cooldown นะครับ การหลบหลีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อศัตรูโจมตีนะครับแต่ ปรับนะครับหรือปรับเปลี่ยนนะครับเป็นย่น cooldown นะครับการหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะย่น cooldown skill สอง อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับ การปรับนะครับนะ ของการปรับคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับ ส่วนคุณสมบัติที่สองนะจากตอนแรกนะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อไม่มีใครอยู่ ในธงนะครับที่ตัวเองอยู่นะ แต่ปรับนับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่เสียเปรียบนะครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ไม่มีใครอยู่ในเขตสมบัติตัวเองที่อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ การปรับครั้งนี้นะครับแต่ว่าถ้าผมคิดว่าถ้ามัน ปรับปรับให้แบบมีอะไรที่มันเด้ง เอช พี ครับ ก็สมมติอย่างเช่น ค่าเราเด้ง เอช พี หรือติดคีย์เด้ง เอช พี อะไรประมาณนี้ผมถือว่า โอเคเลยนะครับผมนะ เรามาดูเซต เหรียญที่ผมใส่ให้คาตาคุรินะครับผมหน่อยนะครับ เป็นเซตเหรียญอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นตระกูลชาลอตแหละ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ option ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ก็จะ เน้นนะครับไปทางเอ่อ defense นะครับผมนะ ก็จะให้มัน ถึงนิดหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่เราได้รู้นะว่ามันปรับอะไรกันบ้างนะครับ ก็ เราไปดู gameplay กันหน่อยนะครับผมนะ ที่ผม เล่นนะครับ ก็ ไปรับชมกันเลยนะครับผมนะ ไป มานะผมนะสำหรับแมตช์ที่หนึ่งนะครับหรือเกมที่หนึ่งนะครับผมนะ เกมนี้ก็เหมือน gameplay นะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่า ผมนะอัด ก่อนไว้หน้านี้แหละ คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผมนะ แต่ผมก็มาอัดเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมแบบ เล่นไปโดยเราแบบไปอธิบายนู่นนี่นั่น คือมันจะแบบ เสียสมาธิอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็แมตช์นี้ก็ฝั่งเขาก็ลูฟี่ทั้งสามตัวเลยนะครับผมนะ ดอนมาอย่างนี้ก็เก็บไปสองตัวเลยนะครับนะด้วย skill ที่สองนะครับ แล้วเหมือนลูฟี่รอครับจะตัดเลือดเรานะครับ ก็ตัดไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตัว เอช พี ครับ แต่เมื่อกี้ skill หนึ่งผมก็ว่าวนะครับ แล้วก็แทงต่อครับเขาก็ตายนะครับนะ เออผมก็ลืมบอกอีกอย่างนะว่าทำไมผมถึง ฟันเขาแบบสองทีอะไรแบบประมาณเนี้ยเออคือแปลว่าผมคือผมลด rank นะครับ ลด rank ประมาณ rank B นะครับนะ ลด rank มาทำเหรียญสีนะครับ ก็จะ ขออภัยกันนิดหนึ่งนะครับ เออเมื่อกี้ก็พูดไปนะครับ คือเมื่อกี้เก็บ สองนะครับ <laughs> ผมขอโทษด้วยนะครับที่พูดนะ พูดจนแบบไม่ได้ดู คลิปนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรมาก จังหวะนี้ก็ดอครับ จะต่อยครับ แต่ลูฟี่เขาเป็น skill สองนะครับ ก็ไม่โดนนะครับ เราติด perfect อย่างนี้ ติด perfect อย่างนี้ก็ตายเลยครับผมนะสำหรับลูฟี่สเน็กแมนนะครับ ตายหนึ่งครับผม จะตายสองไหม เหมือนลูฟี่รอเขาไม่กล้ามีกับเราครับ เราก็ดึงธงเอ่อ เอไปเลยครับ แต่เมื่อกี้เหมือนโดน bait ว่าผมก็ไม่แน่นะครับ เกมนี้ห้าศูนย์หรือเปล่า คือผมก็ไปไล่เอ่อ ไล่เป็นทางด้านของลูฟี่รอนะครับ แต่เหมือนติด สั่นสะเทือนนะครับ แล้วอาคายนุก็มาต่อยครับ แต่เขายึดทันนะครับ หมอโกเขายึดทันนะครับ ก็เก็บไปอีกสองตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนะ ผมก็กะจะแบบร้อยเอสนะ อยากลองไปเล่นดูแต่มันเวลแปดสิบแหละ อืม กะจะอัดอีกทีหนึ่งตอนเวลร้อยนะ เพราะผมพันอยู่นะครับ จังหวะนี้ก็นูนนี้ครับ ต่อยครับ ต่อยไม่โดนอีกแล้วนะครับ ต่อยแบบ โดนไอ้ลูฟี่เขา skill หนึ่งอีกแล้ว skill หนึ่งอ่ะ เออ ประมาณผมจำไม่ได้ได้แล้ว เกือบตายครับก็เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ ห้าศูนย์ กันนะครับผมนะมาครับผมนะมาต่อกันหน่อยครับสำหรับแมตช์ที่สองนะหรือเกมที่สองนะเป็นด่านอลองปาร์คนะครับผมนะ แมตช์นี้ก็ฝั่งเขาค่อนข้างจะเป็นตัวละครแบบ ตัวละคร meta กันทีเดียวเลยนะนะหรือตัวละครที่แบบ พอเล่นได้อะไรประมาณนั้นนะครับ มีฮอกเขาก็เปิดมาด้วยชาร์จ skill ครับ แต่ผม dodge จะ dodge ไป perfect ก็ไม่ติดนะครับผมนะ เขาเข้าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาทำไมแค่ห้า skill สองไปแต่ก็โดนลูฟี่รอเขาช็อตมาครับ มีฮอกเขาก็มาต่อครับจะเอาไงครับมีฮอก ตายสองไหมไปโดนลูฟี่รอล้มอีกเฉยเลยครับผมนะ เหลงมีฮอกไปโดนลูฟี่รอครับลูฟี่ทุย <laughs> ขออภัยด้วยครับผมพูดผิดไม่ใช่ลูฟี่รอเป็นรอปกติ ติดนะ <laughs> ได้ลูฟี่รอจนหลอนนะครับ skill หนึ่งไปครับแต่ก็ว่าวนะครับ ผมลืมบอกอย่างนะคือ skill เขาอะ ปรับให้มันแบบโดนง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เชิงแบบกว้างขึ้นแล้วนะ เราก็โดนมีฮอกเขาสาดมาให้กระเด็นนะครับ แต่มีฮอกเขาช้านะผมโดนสองที สองทีครับผมสองหรือสามวะ นะครับก็ตัวมันก็ค่อนข้างจะเหมือนคาตาคุริสีเขียวเลยครับคือว่าถ้าโดนศัตรู โจมตีอะไรประมาณนี้ครับเอา perfect ก็ยัง ตบก็อย่างนี้ก็โดนสิครับผมนะอันนี้ผมกดผิดนะครับ เอาเฮ้ยผมก็จังหวะนี้ก็ถอยก่อนนะครับผมนะ ก็เจอสีแพ้ทางนะเป็นลูฟี่วานโนนะครับคือ skill เขาค่อนข้างจะแรงมากนะครับ โซโล่เพื่อเราก็ตายนะผมนะ ก็ ถ้าเมื่อกี้ผมโดน combo แบบ ตัวเขานี่คือผมตายแน่นอนนะครับแต่ผมก็ไม่สู้ครับสู้ครับผมนะ ลูฟี่เขาทำอะไรครับ รอครับเขา perfect ไหมเอ้ยเขา dodge ไหม ไม่ dodge ผมก็รอดเองครับเอาไงตายครับผมนะลูฟี่วาโนะ ไคโดเมื่อกี้เหมือนเขาจะมาแบบ กระบองใส่ผมนะแต่ผมก็ หลบได้ครับหรือไม่โดนนะหรือเขาไม่โดนครับ ตายเขาก็ตายเกิดนะฮะ เอาไงครับหนวดขาวผมก็ไปสู้ครับ เอสเอสก็ไป คิวแทนนะครับ โอเคครับผมนะ จังหวะนี้ผมก็ดึงธงไปนะครับผม อ้าวอ้าวติดหนวดขาวติดสันอย่างนี้ ถอยก่อนนะผมไปยึดธงเอ่อ ธงดีซีก่อนแล้วกันนะ จะคาไปเขาก่อนแล้วเพื่อจะดึงธงนะครับ เอาโคลาดอนอย่างนี้ก็โดนนี่ครับไปครับ skill สองไปครับผมนะ มีฮอกโดนไหมมีฮอกตายไหมตายครับผม เออเนี่ยผมแบบ เดี๋ยวผมค่อยอัดอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมลดแรงมาเนี่ยคือตัวละครเขาเนี่ย เราค่อนข้างจะตาแบบ ฆ่าเขาง่ายขึ้นอะไรประมาณนะครับ พี่เสือเขาก็ skill สองมาครับนี่ครับคือเขาเข้าแค่แบบ สามแปดเข้าแบบทีละนิดทีละนิดคือมันไม่ค่อยแบบ มันเท่าไหร่ครับเกมนี้ก็ตายครับผมนะ โดนใครดูฟาดมาครับพร้อมบูทนะครับหรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ สามสอง นะผมนะ ยึดธงครับ ก็ชนะไปครับ สามสอง กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับที่ผมพากไปนะ ถ้าพากไม่มันยังไงก็ขอโทษนะครับผมนะ คือมันก็ไม่เชิงว่าพากหรอก ก็แบบอธิบายไปอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วผมก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่ารหัสนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะ เป็นรหัส ของคนรู้จักเขาให้ยืมผมมารีวิวนะครับ รีวิวหรือว่ามาทำคลิปแหละ ก็อยากขอบคุณเขามากๆนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรหรือยังไงก็ สามารถคอมเมนต์มาบอก ด้านล่างเลยนะครับนะ ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็เจอกันคลิปหน้าครับนะ สวัสดีครับ
誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。盲目に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。